ทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน หรือว่า GISTDA ครับ ได้ฤกษ์แล้วครับที่จะส่งดาวเทียม THEOS สอง ครับขึ้นสู่อวกาศในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีนี้ครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาที ณ ท่าอวกาศยานเกียนาในประเทศฝรั่งเศสครับ และก็จะใช้เวลาอีกประมาณ หก เดือนในการทดสอบระบบต่างๆ ก่อนที่จะเปิดให้บริการครับ จากการประชุมครม.นะครับเมื่อ หก ปีที่แล้วครับ วันที่ สิบสี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ได้มีมติอนุมัติโครงการระบบดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนาครับ ใช้ชื่อว่า THEOS ครับ ภายใต้วงเงิน เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทครับ มีระยะเวลาดำเนินการ ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เพื่อทดแทนดาวเทียม THEOS วัน หรือว่าดาวเทียมไทยโชตครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยควรจะหมดอายุการใช้งานไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่ก็ยังได้รับการดูแลรักษามาจนถึงปัจจุบันครับ โดย THEOS สอง ครับ เป็นดาวเทียมสำรวจโลกหรือว่า Earth Observation Satellite ครับ มีศักยภาพการถ่ายภาพแล้วก็ผลิตภาพสีรายละเอียดสูงมากนะครับ ในระดับ ห้าสิบ เซนติเมตรต่อพิกเซลครับผม สามารถที่จะถ่ายภาพและส่งข้อมูลกลับมายังสถานีภาคพื้นดินได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรต่อวันเลยครับ โดยคุณปกรณ์อาภาพันธ์ครับ ผู้อำนวยการ GISTDA ได้กล่าวไว้ว่าการนำข้อมูลจากดาวเทียม THEOS สอง มาใช้ในการพัฒนาประเทศสามารถเป็นไปได้หลากหลายมิตินะครับ เช่น การจัดทำแผนที่พัฒนาให้เป็นข้อมูล สาม มิติ ซึ่งสามารถจะนำไปผลิตแผนที่มาตราส่วนขนาดใหญ่ได้ในระดับถึง หนึ่งต่อพันเลยครับ ทั้งนี้ครับ รายงานจาก Bloomberg ได้ระบุถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมการบินหรือว่า Space Economy ของปีที่แล้วว่ามีมูลค่าสูงถึง ห้าจุดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ และในส่วนของงานด้านการภาพถ่ายจากดาวเทียมนั้น มีการซื้อขายกันอยู่ที่หลัก ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งเชื่อว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ จะสามารถเติบโตได้อีกเป็นเท่าตัวนะครับ หรือคิดเป็น แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ดังนั้นทิศทางของอุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นครับ และนี่ก็อาจจะถือเป็นโอกาสทางธุรกิจนะครับของอุตสาหกรรมด้านอวกาศของประเทศไทยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมหรืออวครับ คุณสุภมาศอิสระภักดีก็ได้กล่าวว่าการนำส่งดาวเทียม THEOS สอง ขึ้นสู่อวกาศในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครับสำหรับอนาคตของประเทศไทย เพราะเป็นการนำส่งดาวเทียมที่จะนำมาเพื่อยกระดับรูปแบบการพัฒนาประเทศด้วยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนั่นเองครับผม